ขนมถังแตก ขนมไทยหาทานยาก ไส้น้ำตาลมะพร้าว โรยงาคั่วแบบดั้งเดิมค่ะ แป้งฟู หอมกรอบอร่อยมาก วัตถุดิบก็มีตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์คลิปเก็บไว้ดูได้ ขั้นตอนแรกผสมน้ำอุ่นค่ะ น้ำร้อนผสมกับน้ำธรรมดานะคะ แล้วก็เช็คดูที่หลังมือให้พออุ่นๆ ถ้าร้อนเกินไปยีสต์จะตายค่ะ ใส่น้ำตาลทราย สองช้อนชา คนให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วใส่ผงยีสต์ หนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันดีค่ะ เนี่ยค่ะ เข้ากันดีได้แบบนี้แล้ว ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ให้ยีสต์ตื่น ผสมแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือป่น ผงฟูค่ะ คนให้ของแห้งเข้ากันดีก่อน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เติมน้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร ทยอยใส่นะคะ ใส่น้ำเปล่าส่วนที่เหลือจนหมดค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ให้แป้งกับน้ำเข้ากันดี เดี๋ยวเราต้องใส่ไข่ไก่ ใส่กะทิค่ะ อย่าให้เขาเหลวมาก ไข่ไก่หนึ่งฟอง กลิ่นวานิลา ตามด้วยกะทิ แล้วก็ใส่ยีสต์ที่เราปลูกไว้ค่ะ ยีสต์ที่ตื่นแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เป็นแบบนี้แสดงว่ายีสต์ตาย อาจเป็นเพราะว่าผงยีสต์ซื้อไว้นาน หมดอายุค่ะ ต้องซื้อใหม่ทำใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันดีค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งผสมเข้ากันดีแล้ว ทิ้งไว้ สาม ชั่วโมง ครบเวลาแล้วเปิดออกดู จะได้แบบนี้นะคะ คนให้เขาเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมงาดำคั่ว น้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากัน เราจะไว้ทำไส้นะคะ มะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ เกลือป่น ผสมให้เข้ากันดีค่ะ ใครชอบไส้เยอะๆ สามารถเพิ่มมะพร้าวได้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เปิดไฟอ่อน นำแป้งที่ผสมไว้เทค่ะ ค่อยๆเทขอบๆก่อน เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ประมาณ สองถึงสาม นาที จนแป้งสุกแบบนี้ค่ะ ใส่ไส้มะพร้าวที่เราขูดไว้ลงไป ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ ทำทานเอง โรยด้วยน้ำตาล งาคั่ว งาดำคั่วต้องนำไปบุบเพื่อให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับแบบนี้ค่ะ อืม สวยงามใช้ได้ทีเดียวนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพค่ะ เท่านี้ก็ถือว่าสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วแม่บ้านจะทำให้ดูอีกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ หยอดแป้งลงไป ขอบๆนะคะ หมุนๆกระทะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา แป้งสุกแล้วก็ใส่มะพร้าวค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ก็จะคล่องค่ะ โรยด้วยน้ำตาลงาดำคั่ว ทำแบบนี้ไปจนหมดแป้งนะคะ แม่บ้านทำได้ประมาณ สิบ ชิ้นค่ะ ทำเพลินสนุกมากค่ะ เนี่ยค่ะ พับแบบนี้ พอไปวัดไปวาได้นะคะ เหมือนขนมถังแตกที่ขายตามงานวัดเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ นี่ค่ะ ไส้จุกๆเลยนะคะ อืม น่ากินสุดๆ อร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ